สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับวันนี้พบกับ xworld นะครับสำหรับ xworld นะครับผมจะมาอัปเดตในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับที่เกี่ยวกับการเล่นเกมเพื่อที่จะทำ quest ต่างๆนะครับแล้วก็เก็บสะสมเหรียญโทเค็นขึ้นมานั่นเองครับเอาละครับคลิปนี้เนี่ยผมจะปูพื้นฐานแล้วก็อัปเดตว่า แอปนี้เนี่ยสามารถสร้างรายได้ได้เท่าไหร่ซึ่งผมเล่นมาก็อยู่ประมาณเกือบสองเดือนแล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันทั้งหมดและก็วิธีการหาเหรียญสำหรับแอปนี้เนี่ยมันหากันอย่างไรนะครับซึ่งต้องบอกอย่างนี้นะครับผมเล่นตอนแรกก็คือเล่นแบบสายฟรีแล้วก็เล่นซื้อแบบสปิริตนะครับและหลังจากนี้นะครับผมก็เล่นในส่วนของแบบสายฟรีมาหนึ่งเดือนนะครับก็สามารถหารายได้หรือหาเหรียญโทเค็นได้เหมือนกันครับสำหรับเริ่มแรกนะครับเราไปดูเรื่องของเหรียญโทเค็นที่ผมได้ทำการเอาออกไปนะครับว่าเหรียญโทเค็นเนี่ยที่ผมไม่ออกไปมันมีอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับซึ่งมันมี record ไว้อยู่นะครับผมในตัวแอปเนาะเอาละครับเริ่มแรกเนี่ยผมจะเข้าไปในส่วนของ ยู เอส ดี ที เพราะว่าเหรียญ ยู เอส ดี ที หลักๆแล้วนะครับผมจะชอบเอาออกเนาะซึ่งเอาออกเนี่ยเขาที่เขา save ไว้ให้กับเรานะครับแล้วก็ดูนะมันมีแต่ประวัตินะครับในเรื่องของการเอาออกเป็นเงินบาทนะแต่ว่าเป็นเหรียญโทเค็นเนี่ยหลังๆส่วนใหญ่ผมเอาออกเป็นเหรียญโทเค็นแบบเยอะมากนะครับแต่ณช่วงแรกนะครับตั้งแต่ที่ผมเอาตัวที่เป็นเงินบาทออกเราก็สามารถโอนเข้าสู่ธนาคารของเราได้เองอัตโนมัตินะครับก็คืออย่างที่เราเห็นนะครับมันก็จะมีตั้งแต่เริ่มแรกนะครับที่เอาออกแล้วก็คือเอาออกครั้งละประมาณสิบดอลลาร์หรือประมาณสิบห้าดอลลาร์นะครับหรือ ยู เอส ดี ที นั่นเองครับก็จะเห็นนะครับประมาณเจ็ดร้อย สี่ร้อยนะครับเพื่อนก็จะเห็นแบบนี้นะอันนี้คือมันสามารถโอนเข้าธนาคารของเราได้เลยนะครับวิธีการเอาออกเนาะก็ผมจะสอนเพื่อนๆนะครับว่าเราเนี่ยจะสามารถเอาเหรียญพวกนี้เนี่ยออกได้อย่างไรนะครับคือเอาออกง่ายมากนะครับทุกคนมันไม่เหมือนเกม NFT ทั่วไปของเราเล่นนะเพราะว่าเราเล่นเนี่ยเราต้องโอนย้ายโทเค็นกันเองนะครับแต่เกมนี้เนี่ย support มีเรื่องของการ add บัญชีธนาคารเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของโทเค็นถ้าเราอยากจะเอาไปใน Exchange อะไรก็ได้นะครับได้หมดนะโอเคครับผมเราก็จะเห็นแบบนี้นะอันนี้ก็คือไม่รวมนะครับกับในส่วนที่ผมเอาออกเป็นโทเค็นด้วยนะครับซึ่งเอาออกเป็นโทเค็นเนี่ยมันไม่มีให้เราเห็นนะครับไม่มีให้เราดูนะซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับผมเอาออกเป็นแบบอ่า chain บี เอ็น บี นะครับซึ่งเราออกเป็นได้สอง chain นะทุกคนนะจะมี chain ในส่วนของ บี เอ็น บี นะครับแล้วก็ Polygon เนาะอย่างที่เราเห็นนะครับตรงนี้เนาะอันดับแรกเนี่ยเราต้องไปล่าเหรียญก่อนนะครับเหรียญเนี่ยที่เราจะล่านะครับก่อนที่เราจะเอาออกเนาะเราจะต้องไปล่าในส่วนของเหรียญโทเค็นครับซึ่งเหรียญโทเค็นเนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ส่วนนะครับอ่ะผมจะไล่ไปในทีละ step นะครับ step แรกก็จะเป็นเหรียญ Build เหรียญ Build เนี่ยก็จะเป็นเหรียญหลักนะครับของแอปนี้เลยว่าเราเนี่ยจะสามารถหารายได้จากแอปนี้เนี่ยอย่างไรก็คือต้องไปหาจาก Build นะครับ Build เนี่ยมันได้หลายส่วนมากนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพื่อนฟังนะครับว่า Build เนี่ยหาได้จากไหนเนาะเหรียญที่สองนะครับก็คือจะเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ที เนี่ยได้มาจากไหนนะครับก็คือได้จากการแลกเปลี่ยนระหว่าง Build นะครับเอามาเป็น ยู เอส ดี ที แล้วออกเป็นเงินจริงนะครับก็จะเป็นเหรียญ World นะครับทุกคนนะเหรียญ World เนี่ยก็จะสามารถนะครับหาได้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูนะครับก็จะสามารถนะครับแลกเปลี่ยนเป็น ยู เอส ดี ที ได้แล้วเอา ยู เอส ดี ที ออกเป็นเงินจริงนั่นเองครับผมต่อมาครับก็คือเหรียญอีกเหรียญหนึ่งเนี่ยก็คือเหรียญ Energy ครับ เราก็จะเห็นเหรียญ Energy เนี่ยได้มาจากไหนนะครับเหรียญ Energy เนี่ยจะได้มาจากการซื้อสปิริตนะครับอ่าเราต้องไปซื้อตัวสปิริตหรือสัตว์เลี้ยงนะครับหรือสัตว์เลี้ยงนะทุกคน การที่เรามีสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราเวลาเราไปทำ quest นะครับเราต้องไปทำ quest นะครับหนึ่งวันเนี่ยทำประมาณ สี่ถึงห้า quest นะครับทุกคนพอเราทำ quest เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะมีเหรียญนะครับ Energy ให้กับเราตลอดนะครับเพราะหนึ่งก็คือเราจะได้ Energy นะครับเหรียญ Energy นะมาหนึ่งหน่วยนะครับและสองนะครับสิ่งที่เราจะได้ก็คือในส่วนของเหรียญ Build อ่านี่ก็คือรางวัลจากการทำ quest พอเรา quest ได้เนี่ยเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เพื่อมาอัปเกรดเลเวลนะครับของตัว Spirit ของเราโอเคเราก็จะเห็นคร่าวๆแบบนี้แล้วนะครับสำหรับเหรียญโทเค็นเนาะเริ่มแรกนะครับมือใหม่ทุกคนที่เข้ามานะครับก็ยังงงอยู่ว่าเฮ้ยมันทำเงินยังไงพี่เอาล่ะเริ่มแรกเนี่ยเราไปดูตรงนี้ครับมันจะมีอยู่สองส่วนส่วนที่หนึ่งเนี่ยก็คือสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะเป็นแบบสายฟรีแล้วก็สายสปิริตนะครับพอเรากดเข้าไปเนาะเราสังเกตนะครับมันจะมีตรงนี้นะให้เรากดรับเหรียญบิวตลอดเวลาเลยนะครับหนึ่งวันเนี่ยมันจะมีจำกัดอยู่นะทุกคนนะให้เรากดรับเอาเลยนะครับกดจิ้มตรงนี้แหละอ่ามันก็จะเป็นเหรียญบิวตามเปอร์เซ็นต์ของเลเวลสัตว์เลี้ยงของเรานะครับที่เราจะสามารถรับเหรียญได้โอเคทีนี้นะครับเรากดเข้าไปแล้วก็มันจะมีนะครับถ้าเราอัปเกรดเลเวลขึ้นมานะครับเราก็จะเปิดกล่องเห็นไหม ยิ่งเราอัปเกรดเลเวลเยอะเท่าไหร่นะครับกล่องสมบัติตรงนี้ก็จะเปิดขึ้นเวลาเรากดรับเนี่ยเราก็จะได้เหรียญบิวอีกนะครับอ่ะจากนั้นนะครับให้เรากดเข้าไปที่ตรงคำว่าอัปเกรดครับพอเราอัปเกรดเนี่ยหนึ่งวันนะครับสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยมันจะขุดนะครับอันนี้ก็คือสายฟรีนะสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยมันจะขุดเป็นโทเค็นแบบนี้ขึ้นมาครับก็คือเป็นแร่สีม่วงนะครับพอแร่สีม่วงเนี่ยเราจะเอาไปทำอะไรใช่ไหมเรากดรับนะครับจากนั้นเนี่ยเราเอาไปซื้อตัวสัตว์เลี้ยงเพื่อมาอัปเกรดเลเวลนะครับนี่เรามาตรงนี้เลยเราเห็นว่าเลเวลสิบเนี่ยเราต้องซื้อสามร้อยยี่สิบนะครับเรายังเก็บไม่ถึงเนาะและถ้าเราซื้อมาเรื่อยๆนะครับเราก็จะเห็นว่าเลเวลนะครับตรงนี้นะเห็นไหมเลเวลเก้านะครับเลเวลสิบเอ็ด สิบสองเวลาเราผสมเข้าเนี่ยเราก็จะอัปเกรดนะครับจากเลเวลสูงสุดที่ผมมีอยู่คือสิบสี่ถ้าผมซื้อมาเรื่อยๆนะครับอัปเกรดนะครับอัปเกรดมาเรื่อยๆเนี่ยผมก็จะกลายเป็นสิบห้านะครับสิบห้าเนี่ยมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการรับบิวต่อวันนั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของสายฟรีแล้วทุกคนนะสายฟรีเนี่ยจะทำแบบนี้กันนะครับเอาล่ะทีนี้เราไปดูในส่วนของการเติมนะครับสายเติมเนี่ยจะต้องเล่นในส่วนของสัตว์เลี้ยงอะไรนะครับสายเติมเนี่ยให้เรากดไปที่สปิริตนะครับสปิริตตรงนี้นะนี่คือสายฟรีครับ อันนี้ฟรีนะครับอันแรกนะ สายเติมคือตรงนี้ครับ สายเติมเนี่ยเราต้องไปซื้อตรงนี้ครับซึ่งสายเติมเนี่ยจะได้อะไรมาเราจะได้เพิ่มนะครับก็คือหนึ่งเหรียญบิวนะครับได้เพิ่มขึ้นมากนะครับทุกคนแล้วสองนะครับสิ่งที่จะได้ก็คือเหรียญเวอร์ที่จะได้เพิ่มมากและก็ทักษะ arena นะครับแล้วก็เพิ่มโชคลาภเวลาเราเปิดสมบัตินั่นเองนะครับผมเอาละราคานะครับที่เขาให้เขาขายอยู่นะครับณตอนนี้เนี่ยตอนที่ผมเข้าเริ่มแรกเนี่ยมันมีอยู่ประมาณ สองพัน กว่าตัวนะครับณล่าสุดเนี่ยเหลืออยู่ที่สามร้อยเก้าสิบสี่ตัวเองครับอ่าสองร้อยห้าสิบเวอร์นะครับทีนี้ถ้าเราอยากจะซื้อเนี่ยเราจะซื้อยังไงนะครับเราต้องไปซื้อเหรียญเวอร์ก่อนทุกคนเติมอะไรครับก็คือต้องไปเติมเหรียญเข้ามาครับเป็นเหรียญอ่าเป็นในการจ่ายเงินเข้ามาครับอ่ะให้เรากดเติมอย่างนี้ครับเราต้องต้องซื้อนะครับอ่ะถ้าเราซื้อนะสมมุติว่าเราจะซื้อหนึ่งร้อยบาทเนี่ย หนึ่งร้อยบาทนะครับสิ่งที่เราจะได้เนี่ยมันก็จะเป็น ยู เอส ดี ที แบบนี้เห็นไหมอ่า สองจุดหกหก ยู เอส ดี ที นะครับเราก็ไปคำนวณแบบนี้ครับว่าเราจะซื้อเข้าเท่าไหร่การซื้อเข้าเนี่ยมันซื้อง่ายนะครับมันมีอยู่สามช่องทางครับผมก็คือหนึ่งก็คือพร้อมเพย์นะครับสองก็คือ True Money นะครับสามก็คือ ไลน์ Pay นั่นเองครับสะดวกมากนะสำหรับแอปนี้นะครับพอเราซื้อเข้าเนี่ยเราต้องไปคำนวณนะครับในส่วนของเหรียญด้วยนะว่าการแปลงเหรียญ ยู เอส ดี ที เป็นเหรียญ Build เนี่ยมันอยู่ประมาณเท่าไหร่และก็เหรียญเวอร์สมมุติว่าเราจะซื้อสัตว์เลี้ยงใช่ไหมสองร้อยห้าสิบเวอร์นะครับอ่ะเรากดไปที่เหรียญเวอร์นะครับ อ่ะเรากดอย่างนี้ครับกดการแลกเปลี่ยนนะครับการค้าขายนะให้เรากดอย่างนี้ครับปุ๊บ ค้าขายนะครับเราจะซื้อเวอร์ใช่ไหมเราจะต้องใช้กี่ ยู เอส ดี ที นะครับอ่ะเราพิมพ์เข้าไปเลยสองร้อยห้าสิบนะครับปุ๊บเราจะต้องใช้ สิบเก้าจุดเจ็ด ยู เอส ดี ที นะครับหรือ สิบเก้าจุดเจ็ด ดอลลาร์นั่นเองครับเราต้องไปเติม ยู เอส ดี ที เนี่ยประมาณนี้นะครับ สิบเก้าจุดเจ็ดสอง นะครับตีไป สิบเก้าจุดแปด นะครับ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่จุดสี่ บาทนะครับที่เราจะต้องเติมเข้าในการซื้อสปิริตเพื่อมาล่าเหรียญนั่นเองครับอันนี้ก็จะได้เหรียญเยอะขึ้นอันนี้สำหรับสายเติมนะ เอาละครับทีนี้สมมุติว่าถ้าเราอยากจะซื้อมาเนี่ยถ้าเราอยากจะล่านะครับหนึ่งแหละเหรียญบิวเนี่ยล่ายังไงนะครับผมจะอธิบายอย่างนี้ครับ เหรียญบิวเนี่ยสามารถนะครับล่าได้จากเกมทุกเกมที่อยู่ในนี้ครับเรากดไปที่ร้านแอปทุกคน ร้านแอปเนี่ยมันจะมีแอปพลิเคชันให้เราทั้งหมดเลยครับแล้วแต่ว่าเราจะเลือกเล่นเกมอะไรนะครับพอเรากดเข้าไปเราสมมุติว่าเรากดเข้าไปอย่างนี้นะครับให้เรากดตรงนี้ครับผมเราเห็นตรงนี้ไหมพอเราเข้ามาร้านแอปนะครับนี่เห็นไหมตรงนี้นะครับให้เรากดเลยพอเรากดเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นภารกิจหรือ quest นะครับให้กับเราทำนะเขาก็เขียนไว้อยู่นะครับผมบอกว่าถ้าเราถ้าสมมุติว่าเรามี Spirit X นะครับหรือสัตว์เลี้ยงที่เราซื้อเนี่ยเราจะได้เพิ่มนะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเหรียญบิวแหละสมมุติว่าเราได้ อ่าเราได้เหรียญบิวนะครับมาหนึ่งร้อยเหรียญบิวมันก็จะคูณสาม สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าไปอีกนะครับก็คือสามเท่าเนาะเห็นไหมการได้นะครับก็คือได้เยอะมากนะจากการที่เราเล่นฟรีกับการที่เราไม่เล่นฟรีนะครับอันนี้ก็คือการทำภารกิจ ภารกิจเนี่ยเราก็จะอ่านดูตรงนี้ครับเห็นไหม อันนี้คือภารกิจที่ผมทำเนี่ยมันจะเป็นมืดแบบนี้นะครับถ้าเป็นภารกิจที่ยังไม่ทำมันจะเป็นแบบนี้นะครับผมโอเคอันนี้ก็คือการล่าเหรียญบิวเนาะเหรียญบิวเนี่ยได้หลายทางมากครับอย่างที่ผมบอกนะก็คือได้จากตัวสปิริตเนี่ยเรามากดอย่างนี้ครับเห็นไหมมันจะขึ้นต่อวันเลยนี่เราก็ได้รับเหรียญฟรีแล้วนะครับแล้วก็ไปทำภารกิจต่างๆในเกมด้วยเอาละครับต่อมาเนี่ยเราจะได้จากอะไรบ้างนะครับนี้เรามาดูในส่วนของเหรียญเวอร์อ่ะอ่าต่อมานะครับเราก็ได้จาก ภารกิจประจำวันนะครับภารกิจประจำวันเนี่ยเรามากดรับเอาเฉยๆนะครับอย่างเงี้ยไหมพอกดรับทั้งหมดเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราทำภารกิจรายวันเสร็จทั้งหมดเราก็มาหมุนวงล้อนะครับหมุนวงล้อเพื่อหาเหรียญบิวต่อนะครับผม ทีนี้นะครับต่อมาโทเค็นต่อมาเนี่ยเรามาดูเหรียญเวอร์นะครับเหรียญเวอร์ได้จากที่ไหนได้บ้างเหรียญเวอร์เนี่ยให้เรากดตรงนี้ครับผมอ่ะสังเกตสัญลักษณ์แบบนี้นะมันคือระบบปันผลครับระบบปันผลเนี่ยยังไงครับผมอ่ะสมมุติว่าเรากดเข้าไปอย่างนี้นะเอาละครับระบบปันผลเนี่ยเขาจะมีรางวัล pool ต่อวันครับผม pool เนี่ยจะแบ่งตอนสี่ทุ่มของทุกวันนะครับสี่ทุ่มของทุกวันเนี่ยเขาจะแบ่ง pool pool วันนี้นะครับก็คือห้าร้อยสิบดอลลาร์นะครับห้าร้อยสิบดอลลาร์เนี่ยเขาจะแบ่งปันผลให้กับคนที่เข้ามาเข้าร่วมปันผลนะครับอ่ะสมมุติว่าเราอยากจะเข้าไปชิง เงิน ห้าร้อยสิบ ดอลลาร์อย่างนี้ครับเราจะเข้าไปยังไง อันดับแรกครับก่อนที่เราจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่ครับศึกษาก่อนให้มันชัดเจนก่อนนะครับให้เรากดเข้าไปที่ตรงคำว่าปันผลประโยชน์นะครับตรงนี้นะอ่ะกดเข้าไปครับ ให้เราสังเกตนะสังเกตดีๆนะครับตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆเอาล่ะมันจะมีระดับนะครับผมจะไล่มาให้เพื่อนดูนะตั้งแต่ระดับหนึ่งระดับสองระดับสามระดับสี่ผมจะเน้นที่ระดับสี่แล้วกันระดับสี่เนี่ยเขาก็บอกว่านะครับต้องการหนึ่งร้อยบิวอ่า หนึ่งพัน บิวขึ้นไปครับต้องการ หนึ่งพัน บิวเนี่ยเราถึงจะเข้าร่วมระดับบริจาคระดับสี่ยิ่งระดับสูงเท่าไหร่ครับเงินรางวัลที่เราจะได้เป็นเวอร์เนี่ยจะได้เยอะตามนั้นครับผมเราเลื่อนลงมาข้างล่างครับข้างล่างเนี่ยเขาจะบอกว่าอันดับที่จะได้เหรียญเวอร์ต่อวันนะครับก็คือสี่ทุ่มเนี่ยเขาจะจ่ายนะครับก็คืออันดับหนึ่งนะครับที่บริจาคสูงสุดในระดับสี่ก็จะได้ สิบจุดเก้า เจ็ดถึงสิบเจ็ดนะครับก็จะได้ ห้าจุดสี่ เห็นไหมมันจะไล่มาแบบนี้ครับอันนี้ก็คือจะได้ตามปันผลนั่นเองครับใครที่มีตัวสปิริตนะครับตัวสัตว์เลี้ยงเนี่ยที่เป็นสายเติมเนี่ยก็จะได้เยอะมากขึ้นนะครับไม่ได้แค่นี้นะไม่ได้แค่นี้นะครับมันจะได้เยอะอันนี้คือสายฟรีจะได้ประมาณนี้นะครับถ้าใครจะไป แข่งระดับห้าเนี่ยเพื่อนๆต้องบริจาคตั้งแต่ หนึ่งหมื่น นะครับขึ้นไปนะเอาล่ะวิธีการที่เราจะได้พวกเหรียญบิวแบบนี้เนี่ยอ่าเหรียญเบอร์แบบนี้เนี่ยเราจะได้ยังไงนะครับให้เราบริจาคบิวเข้าไปครับกดเข้าร่วมอย่างนี้ครับกดเข้าร่วมเนี่ยผมแนะนำนะถ้าเราอยากจะเข้าเลเวลสี่นะครับเพื่อนๆอ่ากลับเข้ามาหน้านี้ก่อนนะครับเราเห็นขั้นสี่แบบนี้ไหมแล้วเราเลื่อนมาขั้นห้าครับขั้นห้าเนี่ยคือ หมื่น จะกลายเป็นเลเวลห้าฉะนั้นแล้วนะครับถ้าเราอยากจะอยู่ในอันดับ top ของ หนึ่งอ่าอันดับ top ของบริจาคขั้นสี่นะครับให้เราบริจาค เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับหรือจุดเก้าเก้าด้วยได้ก็มีนะครับแต่มันจะมีจุดให้เราหรือเปล่าอ่ะเราลองนะครับเก้าร้อย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับแล้วก็จุดเก้าเก้าแบบนี้ครับคือเราจะไปอยู่ในอันดับ top ครับผมอ่าเพราะเรา บริจาคแบบสูงสุดนะครับสูงสุดของระดับการบริจาคนั่นเองครับเราก็จะไปอยู่ในอันดับ top ขึ้นอยู่กับว่าใครบริจาคก่อน ใครเข้าร่วมก่อนคนนั้นเนี่ยจะได้อันดับหนึ่งถึงหกเนี่ยก่อนนะครับก็คือได้ สิบจุดเก้า เลยนะครับผมประมาณนี้นะ อันดับห้าก็เหมือนกันครับ หมื่น นะเราไปดูอันดับหก หนึ่งแสน ฉะนั้นเราก็ต้องเอา เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้า นะครับเราถึงจะอยู่ในอันดับ top เราถึงจะได้หนึ่งร้อยเก้า เวอร์ต่อวันนะครับเราถึงจะมีรางวัลใน pool ต่อหนึ่งวันเนี่ยได้เยอะมากนะครับพอสี่ทุ่มเนี่ยเขาจะปันผลตรงนี้ครับผมเราค่อยมากดรับนะครับกดรับนะอันนี้ที่ผมเล่นมานะครับ โอเคก็จะประมาณนี้อันนี้ก็คือวิธีการหาเวอร์นะครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะหาแบบไหนและอีกแบบหนึ่งครับก็คือการหาเวอร์เนี่ยก็คือเราเห็นตรงนี้ไหมครับ Arena X นะครับ Arena เองเนี่ยมันเป็นการเล่นเกมแบบ พี วี พี ครับก็คือแข่งเอาเหรียญเวอร์นะครับเหรียญเวอร์เนี่ยเพื่อนๆเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเกมบางเกมนะครับมันก็จะไม่มีให้แข่งขันเบอร์นะครับแต่เกมบางเกมมีการแข่งขันเบอร์นะเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยตรงนี้นะครับมีคนแข่งอยู่ตอนนี้สองคนนะครับ เราสมัครเข้าไปสิบบิวครับเพื่อไปเอาเงินรางวัล ศูนย์จุดศูนย์สาม เบอร์ตรงนี้ครับถ้าใครอยากจะเก็งกำไรนะในส่วนของเหรียญเบอร์นะครับ เอาล่ะทีนี้นะครับวิธีการที่เราเนี่ยอยากจะหาเหรียญนะครับ หาอย่างไงในการเล่นเกมนะครับมันก็จะมีเกมอยู่ประมาณสองเกมอะที่ผมจะแนะนำให้กับเพื่อนในวันนี้นะครับอันดับแรกเนี่ยก็คือ Escape Master นะครับสำหรับเกม Escape Master เนี่ยเราจะได้อยู่สองทางครับทางแรกเนี่ยก็คือภารกิจ quest ครับเราเห็นไหมภารกิจ quest ชนะติดต่อกันยี่สิบอะไรนี้อย่างนี้นะครับเราก็จะได้เหรียญบิวเห็นไหมบิวมานะครับในทีนี้ถ้าเราเข้าไปเล่นนะครับถ้าเราเข้าไปเล่นเนี่ยมันเล่นง่ายมากครับผมเกมนี้ก็คือให้เราเนี่ยไปเลือกห้องนะครับที่ ห้องไหนก็ได้นะครับที่ฆาตกรเนี่ยไม่เข้าห้องเรานะครับเราก็จะได้เหรียญเบอร์อ่ะสมมุติว่าอีกห้าสิบกว่าวินะครับที่ฆาตกรเนี่ยจะออกมาให้เราเนี่ยลงไปเลยนะครับเราจะลงอะไรก็แล้วแต่อ่ะผมจะลงให้เพื่อนดูนะอ่ะนี่นะอันนี้คือจำนวนที่เราจะเดิมพันเข้าไปนะครับสำหรับเหรียญบิวเนาะให้เราเลือกเลยครับเลือกห้องไหนก็ได้ครับในจำนวนทั้งหมดเนี่ยในห้องเนี่ยอ่ะสมมุติว่าผมจะเลือกห้องนี้แล้วกันห้องตรวจนะครับอ่ะเราก็ เติมนะครับเข้าไปนะเติมบิวเข้าไปอย่างนี้ครับปึ้งปึ้งอ่ะห้าพันนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกดห้าพันนะครับโอเคห้าพันนะถ้าฆาตกรไม่เข้าห้องเรานะครับเราก็จะได้จำนวนแบ่งทั้งหมดในห้องเนี่ยมานะครับอันนั้นก็จะเป็นกำไรบวกทุนของเราด้วยนะครับในการที่เราจะรับเหรียญบิวอ่ะเกมนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรารอดูครับอีกสิบวิกว่านาทีนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเขาก็จะมีอันดับให้เราดูด้วยนะทุกคนอ่าว่าเราเนี่ยอยู่อันดับไหนหรือเล่นได้เยอะมากขนาดไหนนะครับเห็นไหมเขาก็จะมีแบบอันดับรายสัปดาห์เนี่ยเขาก็จะมีแบ่งผลกำไรด้วยนะทุกคนนะถ้าใครเข้าเล่นนะครับ มันก็จะมีรางวัลด้วยนะครับสำหรับสัปดาห์นะเกมนี้ก็คือเล่นง่ายมากครับถ้าใครจะแข่งเอาอันดับสัปดาห์ก็ได้นะครับก็ลองไปศึกษาดูสำหรับ Escape Master นะครับเป็นเกมที่ล่าเหรียญบิวเนี่ยได้ดีมากอ่ะเขาเดินผ่านห้องเราเรียบร้อยนะครับเราน่าจะได้เหรียญบิวนะครับอ่ะเราลองดูนะรางวัลที่จะได้รับนะครับเรียบร้อยนี่ห้องนี้ห้องประชุมเนี่ยแตกนะครับ นี่คือแตกนะเนี่ยเขาก็จะเอาห้องประชุมเนี่ยที่ถูกฆาตกรนะครับสังหารเนี่ยส่วนเอาส่วนแบ่งทั้งหมดมารับนะครับเราก็จะได้ ห้าจุดเก้า เค นะครับ ห้าพันเก้าร้อย นั่นแหละ ห้าพันเก้าร้อย สี่ร้อยยี่สิบ นะครับเหรียญบิวเห็นไหมได้ง่ายปะอ่ะโอเคนี่สมมติอีกเหรียญอีกเกมหนึ่งนะครับผมจะพาเพื่อนไปดูนะเกมนี้ก็เป็นเกมที่ผมจะแนะนำแล้วก็น่าสนใจมากๆนะครับ เอาล่ะให้เราเข้าร้านแอปก็ได้นะครับถ้าเราอยากจะพิมพ์ชื่อเหรียญนะอ่าชื่อเกมนะครับวิ่งสปินนะครับให้เราติ๊กตรงนี้เลยวิ่งสปินนะ วิ่งสปินเนี่ยก็มี quest เหมือนกันนะครับถ้าเราอยากจะทำ quest หรือถ้าเราอยากจะเข้าไปเล่นเลยนะครับวิธีเล่นเกมนี้ก็เล่นง่ายมากครับไม่ยากเลยอันนี้ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงของเพื่อนนะแต่ว่าผมแนะนำว่าเกมที่ผมเล่นอยู่ณปัจจุบันคือเกมอะไรนะครับเอาล่ะเขาก็จะให้เราทายนะครับว่าใครเนี่ยเป็นแชมป์ถ้าเราทายถูกนะครับว่าใครเป็นแชมป์อยู่ตรงนี้เนี่ย เขาจะคูณห้านะครับเหรียญบิวให้กับเราเลยในจำนวนที่เราลงไปนะครับและใครที่ไม่ใช่แชมป์นะครับก็จะคูณ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นั่นเองครับผมเอาล่ะใครเป็นแชมป์ครับให้เราเลือกเอาเลยว่าเราเนี่ยจะเล่นอะไรนะครับอ่ะก็เลือกจำนวนลงได้นะครับอ่ะหนึ่งร้อยบิวละกันนะอ่ะผมขอเลือกคนนี้นะครับ เลือกคนนี้นะปึ่งปึ่งอ่ะลงครับผมลงลงคนนี้แหละได้แชมป์แน่อ่ะใครที่ไม่ได้แชมป์นะครับ ก็ลงไปได้นะครับอ่ะคนนี้ไม่ได้แชมป์นะครับ ต้องเอาคนที่เราไม่ได้ลงด้วยนะ อย่าเอาคนอย่าอย่าไปเอาคนเดียวกันนะครับ ที่เราลงนะ เดี๋ยวมันจะหักล้างกันนะทุกคนอ่ะโอเค เราก็รอนะครับ รอจังหวะวินาทีอีกสิบกว่าวินาทีผลก็จะออกนะครับผม เกมนี้เล่นง่ายทุกคน เป็นแบบว่าวิ่งแข่งกันอะวิ่งแข่งกันนะครับ ห้าวินะ เดี๋ยวเรารอดูครับ มาแล้ว เราเล่นไปสามคนใช่ไหมอ่า คนที่เป็นแชมป์นะครับสามคนนะจำไว้ก่อนนะ โอเค โกแล้ว ร้อยอ่ะคนนี้น่าจะได้ครับ คนนี้น่าจะได้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนแซง โดนแซงเฮ้ย คนนี้ติด speed นะครับ หมายเลขหนึ่งนะ <laughs> สไตล์นะครับมาสเตอร์สไตล์เรียบร้อยมาสเตอร์สไตล์ได้นะครับ นี่มาสเตอร์สไตล์เป็นอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ เราน่าจะเสียทั้งหมดเลย เพราะว่าเราลงไม่ถูกนะครับ แต่ว่าเราจะได้ในส่วนของใครที่ไม่ได้เป็นแชมป์เห็นไหมเขาก็จะแบ่งรับมานะครับ อ่าเราก็จะเสียอยู่ประมาณ หนึ่งพัน บิวนะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีเล่นนะทุกคนนะ เอาล่ะ ทีนี้ เราจะทำการถอนเหรียญนี้ออกอย่างไรนะครับ อันดับแรกสมมุติว่าเราเก็บเหรียญบิวมาแล้วนะครับ เราจะทำไงต่อ เราก็กดไปที่บิวครับ กดไปที่บิวเนี่ย กดการค้าขายครับ จากนั้นเนี่ยให้เรากดขายอย่างนี้นะ ถ้าเราจะขายเหรียญบิวอ่ะผมมีอยู่ สองหมื่น กว่านะครับ ผมก็กดขายเห็นไหมมันจะเป็นจำนวน ยู เอส ดี ที ให้กับเราเลย สามจุดหกเจ็ด ยู เอส ดี ที นะครับ พอเราขายเนี่ยให้เราไปสังเกตตรงนี้นะครับ ผมว่าเราขายออกหมดยัง ตรงคำว่ามอบอำนาจนะครับนี่เรียบร้อยแล้วนะ ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ถ้าเราจะดูว่าขายออกหมดยังนะครับ อันนี้คือออกหมดแล้วนะครับ ผมมันขึ้นสถานะเสร็จทั้งหมดนะครับ จากนั้นเราไปดูเหรียญ ยู เอส ดี ที ของเราครับ เห็นไหม ยู เอส ดี ที ของเราเนี่ยก็จะไปรวมนะครับ อยู่ตรงนี้เลยก็จะเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที ของเราเรียบร้อยครับ สามจุดหกหก อ่า ถ้าเราอยากจะถอนครับ เราจะถอนอย่างไรนะครับ อันดับแรกเนี่ยให้เรากดอย่างนี้ครับ กดถอนนะครับ อ่า กดถอนนะ ถ้าเราอยากจะถอนเป็น เงินธนาคารนะครับ เข้าธนาคารนะ ให้เรากดทั้งหมดอย่างนี้ครับผม อ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทใช่ไหม ให้เราเลือก เลือกแล้วก็เลือกบัญชีธนาคารของเรา อันดับแรกเนี่ยใครที่ยังไม่เคย add ธนาคารนะครับ ให้ไปกด add นะ ก็กดถัดไปอย่างนี้ครับปุ๊บ เห็นไหม ก็ใส่เลขบัญชีธนาคารก็ยืนยันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเงินเนี่ยเข้าบัญชีเราเรียบร้อยเลยนะครับ ตรงนี้นะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะถอนแบบ เหรียญโทเค็นนะครับ ให้เรากดไปที่เหรียญก่อน แล้วก็เลือก chain นะครับ ผมจะเลือก บี เอ็น บี แบบนี้นะ แล้วก็กดโอนออกครับ การโอนออกเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่า ยู เอส ดี ที ของเราเนี่ย มันเป็นคนละ chain นะครับผม อันดับแรกให้เรากดแลกก่อนครับ เราต้องแลกนะ ให้เลือกนะครับ เอส โค Chain เอส โค เนี่ยก็คือ เหรียญที่เป็นของเกมนะครับ อ่า เหรียญที่เป็นของ xworld นั่นเองครับผม เรากดอย่างนี้ครับ ปึ๊บ เห็นไหม แล้วนะครับ ให้เราโอนไปที่ chain บี เอ็น บี นะครับ ถ้าเราอยากจะโอนแบบ บี เอ็น บี ตรงนี้ครับ แล้วกดอย่างนี้นะ หรือถ้าเราอยากจะแลกเป็น บี เอ็น บี ก็ได้นะครับ แล้วส่ง บี เอ็น บี เนี่ยไป Binance ก็ได้ แล้วแต่เรานะครับ อ่ะ สมมุติว่านะครับ ผมอยากจะถอนแบบนี้นะทุกคน อ่ะ อย่างนี้เห็นไหมผมก็เลือกนะครับ เลือก เอส โค เนี่ย ยู เอส ดี ที มันก็จะแปลงให้กับเรา แต่เราจะต้องเสียค่าธรรมเนียมด้วยนะในการแปลงนะครับ จากนั้นเราก็ได้ ยู เอส ดี ที แบบ บี เอ็น บี นะครับ เพราะ บี เอ็น บี เนี่ยเราก็ส่งเข้าไปใน chain ไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา แล้วแต่เราเลือกนะครับ แล้วแต่เราเลือกเลย โอเค ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ วิธีการที่เราจะทำการซื้อขายเหรียญนะครับสำหรับแอปนี้ โอเค ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ